โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์ติกนะครับผมวันนี้ก็จะมา ปั่นคนในแคลนนะครับผมทุกคน จะด่ามันยับเลยครับผมแป๊บนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะครับผมทุกคน คุยกันเรียกมา โอเคแป๊บนึงครับผมขอเข้าเซิร์ฟก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราด่าก่อน โอเคครับแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงครับท่านผู้ชม มาเข้าแล้วผม ชลาเฮชลานะคือผมนะครับผมอันนี้คือรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะมาถ้าผมเอารหัส โอเคถ้าผมเริ่มด่าเลย โอเคทุกคน สรุปพ่อมึงดิ
Nope.
เดี๋ยวนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอแบบ เก็บเงินนะครับผม ทุกคนแป๊บนึงนะ กูอ่ะ แป๊บนึงนะครับผมทุกคน โอเคด่าเลยแค่เข้ามาปวดเฉยๆ โอ้ เนี่ย กูตื่นตาแล้ว ถามได้ ถามมาได้ ถามพ่อมึงอะ ถามพ่อมึงอะ เพียรู้ มันเออครับ เอออะไร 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 ไอ้ควาย คือแบบถ้าผมแบบใช้แบบคำไม่สุภาพก็ขออภัยนะทุกคน เออนะนาย โอ้จบ จบกัน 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 จบกันแล้วแม่มึงเสียเหรอ จากว่าว แม่มึงอะ มึงอะ เดี๋ยว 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 กูจะเย็ดจนหีแตก หี ดูนะครับ หีแตก แตกสวดนะครับผม เดี๋ยว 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 เอาเปล่าครับ กูจะเข็ดจนหีแตก แตกสวด คือแบบมันก็ไม่สุภาพนะ ผมก็ไม่ชอบเลย ผมกลัวจะเผ็ด ผมกลัวคลิปติดเหลือง อะไรของมัน อะไรเหี้ยอะไร เดี๋ยวไปก่อนครับ อะไรเหี้ยอะไร เอาผมขอใช้ผลกาเบตี้ก่อนนะครับผม แบบ ก็แบบพี่ก็รวยเกินนะน้องๆ เอาผมขอทางก่อน หนึ่งหนึ่งกับกูไหม กับกูไหม หนึ่งหนึ่งไหม ผมจะท้าก่อนนะครับผม มาแบบพวกก็ได้นะ โอเค พวกแม่มึงดิ พวกแม่มึงดิ เดี๋ยว เดี๋ยว กูจับเย็ดแน่ โอเคทุกคนนะเฉลยโอเคทุกคน ชลาชลาเฮด ชลาเฮดชลา ชลาเฮดชลา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เด็กโดนรู้สึกสิคม มันมา ทุกคนครับผมขอไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้ละจุกุ